ส่อแววที่ดี หนิงกระแตโผล่คอมเมนต์ไอจีเป้ย หลังขุ่นเคืองใจกันนานกว่า สอง ปีทำเอาแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม หลังจากที่นักแสดงสาวเป้ยปานวาดได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาว น้องปาลิน ขณะกำลังจะเข้าผ่าตัด หลังจากตรวจเจอว่าเป็นต่อมอะดินอยด์และทอมซินโต ซึ่งมีพี่ชายน้องโปรด คอยจับมือให้กำลังใจไม่ห่าง พร้อมแคปชั่นว่าพี่โปรดจะดูแลน้องเอง พี่โปรดอยู่ใกล้ๆปาลินนะ ท่ามกลางเหล่าคนวงการบันเทิงและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องปาลิน พร้อมอวยพรให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮา ก็คอมเมนต์จากนักแสดงสาวหนิงปณิตา ที่โผล่เข้ามาคอมเมนต์ว่าปาลินหายไวๆนะคะ ทั้งนี้ยังมีสาวกระแตศุภักษรได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอให้ทุกอย่างผ่านได้ด้วยดีนะหรือจะเป็นสัญญาณที่ดีในการกลับมาร่วมแก๊งเพื่อนเหมือนเดิม หลังมีปัญหาขุ่นเคืองใจกันนานกว่า สอง ปี